สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขายของเก่ากันนะครับผม ลังเปล่าเบียร์ที่กินเสร็จแล้ว วันนี้เรามาขายของเก่ากันนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน FC เราทุกท่านนะครับผม
นี่แหละ
โอเค โอเคนะครับ วันนี้ขายของเก่าครับ วันนี้ขายของเก่าครับ โอเคนะครับ ไลฟ์อยู่ 1,000 กว่าบาทนะครับผม 1,000 กว่าๆ นี่เลยเนาะ ลัง 10 บาท รถมารับครับ โทรหาคนรับซื้อของเก่าเองครับ แล้วก็มารับถึงที่เลยครับผม
เอาพวกพลาสติกมาก่อน เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบน พลาสติกอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม FC เราทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่พาพี่น้อง FC เราทุกคน เพื่อนรักทุกท่าน แล้วก็พาพี่น้องทุกคน แล้วก็มาดูเราขายของเก่ากันนะครับผม อันนี้ก็เป็นทิปเป็น ได้นิดๆ หน่อยๆ นะครับ เนาะ โอเคนะครับ มีอยู่ประมาณ 100 ลังครับ 150 ลังครับ 100 กว่าๆ 150 อะ ประมาณนี้นะครับ นี่ขายของเก่าเยอะมาก ห้องเก็บของเก่าเต็มหมดเลย ยังไม่มีที่เก็บแล้วก็เลยขายนะครับผม สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม มีอะไรก็เรามาให้ FC เราเห็นกันทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มีแต่ของเก่าๆ ขายทั้งนั้นนะครับ พลาสติกอะไรก็ขายให้หมดเลยนะครับผม โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าอีกต่อไปเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่มาให้กำลังใจผมตลอด ที่คอมเมนต์เข้ามาอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ยินดีได้รู้จัก ยินดีที่เข้ามาเป็นกำลังใจผมตลอดไปนะครับผม โอ้โห แดดก็ร้อนมาก เดือดมากเลยนะครับ โอเคครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ